ทำเค้กกล้วยน้ำว้ากินกันค่ะ น่ากินมากเลยเมนูนี้ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกล้วยน้ำว้า ผงฟู เบกกิ้งโซดา แป้งสาลี ไข่สองใบ น้ำตาลทรายลูกเกด แล้วก็ไอตัวใส่พิมพ์นะคะของเรานะคะ เอากล้วยน้ำว้านะคะหกใบนะคะ เลือกสุกๆมาเลยจะได้หวานๆนะคะ เก๋จะชอบเนื้อที่แบบว่าไม่เละจนเกินไปนะคะ มีความเป็นแบบว่าหยาบๆนิดนึงนะคะ อันเนี้ยใครจะชอบยังไงก็ทำไปนะ แล้วแต่ตัวเองชอบนะคะ ความหวานความอะไรก็กะเอาได้นะคะ สำหรับตามที่เก๋ใช้ เก๋จะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนนะคะ เราก็จะคนคนคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใส่ไข่ลงไปสองใบนะคะ นี่ก็ค่อยๆตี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 กันไปนะคะ เมนูนี้ทำไม่ยาก อุปกรณ์ไม่เยอะ เก๋ทำได้ทุกคนทำได้แน่นอน เพราะมันไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันนะคะ น้ำมันพืช ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะ เพราะถ้าใส่เยอะก็จะอ้วนนะ พอเก๋ไปดูสูตรในเว็บอะ มันใส่เยอะไป เราก็ปรับตามเราชอบนั่นแหละ เก๋ก็ใส่ไปนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ตีตีตีให้เข้ากันเลย วิธีเนี้ยอร่อยตามทำตามเก๋เลยอร่อยบอกเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งสาลีลงไป เก๋ใส่ลงไปประมาณสิบช้อนโต๊ะนะคะ อันเนี้ยก็คือสูตรเก๋จะใช้เป็นช้อนตักแกงเราเนี่ยแหละทำเอา เพราะเก๋ก็ไม่ได้ชั่งตวงวัดเนาะ แล้วก็ร่อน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 ใส่คลุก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 ให้เข้ากัน เห็นปะง่ายจะตาย เป็น เป็นการทำขนมที่ง่ายมาก บอกเลย คลุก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 คนคน ไอกระชอนคน คน คนขนมเก๋ยังไม่มีเลยนะ แล้วก็ใช้ส้อมเนี่ยแหละคนบอกเลยค่ะ ง่ายๆบ้านๆ กล้วยน้ำว้า ขนม ขนมเค้กกล้วยน้ำว้าสูตรบ้านๆแบบนี้อร่อยค่ะ และทำง่ายมากค่ะ ก็ค่อยๆร่อนแป้งไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงฟูกับเบกกิ้งโซดา ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เราไม่มีช้อนชาเราก็กะกะไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ใส่ลงไป บอกเลยขนมเนี้ยอร่อยและทำง่ายและดีต่อสุขภาพด้วยนะ เพราะมันก็มีแค่กล้วยกับแป้งอ่ะ กินกับกาแฟคืออร่อยเลิศเลยค่ะ เก๋ก็จะผสมผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาใส่ที่พิมพ์นะคะ เก๋บอกว่าเก๋ลืมทาน้ำมันที่พิมพ์ มันก็เลยติดพิมพ์ล้างยากนะคะ ใครทำอย่าลืมทาน้ำมันที่พิมพ์นะคะ เคสนี้เราจะไปทำวิธีการนึ่งนะ ใช่ไหม เขาเรียกว่านึ่งนะคะ เพราะเราก็ไม่มีเตาอบไม่มีอะไรหรอก ก็คือจะทำการนึ่ง นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ก็คือก็เช็คดูเรื่อยๆแล้วนะ ใส่ลูกเกดลงไปนะคะ ใครมีลูกเกดก็ใส่ลูกเกดนะคะ แต่งหน้าด้วยกล้วยน้ำว้า อร่อยมาก หอมหวานนะคะ นึ่งไปเลยจ้ะ ยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันเลยค่ะ ร้อนๆเลยนะ บอกเลยร้อนๆจากเตาอบเลยค่ะ สีมันอาจจะเป็นสีอ่อนๆ ไม่เหมือนเค้กกล้วยหอมนะ แต่ก็คืออร่อยอะ อร่อยเกินคาดอะ ก็คือเออกินดีนะ ร้อนๆอร่อยมากเลยอะ คือฟินเฟอร์ ยามเช้ากินเค้กกล้วยน้ำว้ากับกาแฟ บอกเลยว่า เลิศค่ะ เป็นเช้าที่สดใสค่ะ ลองไปทำกินดูนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ สูตรนี้